ดวงชะตารายวันวันที่ 17 ธันวาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่พลังงานของคุณค่อนข้างปะทะกับพลังงานของวัน คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย อารมณ์ร้อน หรือรู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไม่เป็นดั่งใจ เป็นวันที่ควรใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว การเริ่มต้นใหม่หรือการบุกเบิกในวันนี้ไม่ส่งผลดีนัก ควรเน้นการจัดการงานเก่าที่ค้างค้าง หรือการวางแผนทบทวนสิ่งที่ทำไปแล้วมากกว่า การงาน การงานมีเกณฑ์ปะทะกับผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือผู้มีอำนาจสูงกว่า ความคิดเห็นอาจไม่ตรงกัน การนำเสนอผลงานหรือไอเดียสร้างสรรค์ในวันนี้อาจถูกปัดตก หรือถูกมองข้ามได้ง่าย การประสานงานค่อนข้างติดขัดล่าช้า ระวังเอกสารสัญญาผิดพลาด การสอบสัมภาษณ์ยังไม่โดดเด่นนักสำหรับโอกาสในงานเสริมหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ควรรอจังหวะที่ดีกว่านี้ การเงิน รายจ่ายค่อนข้างหนักหน่วง มีเรื่องให้ต้องจ่ายแบบกระทันหัน หรือจ่ายไปกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน การเจรจาด้านผลประโยชน์หรือธุรกิจอาจไม่เป็นผลตามที่คาดหวัง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงมาก ควรงดเว้นการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนระยะสั้นทุกชนิดในวันนี้ ยังไม่มีโชคลาภที่โดดเด่นเข้ามา ความรัก คนโสด วันนี้อารมณ์คุณไม่ปกติ อาจทำให้เสน่ห์ลดลง คนที่เข้ามาคุยอาจนำปัญหามาให้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยไม่จริงจัง คนที่แอบชอบอาจยังไม่สนใจคุณเท่าที่ควร คนมีคู่ ต้องระวังคำพูดและการใช้อารมณ์ปะทะกันอย่างรุนแรง อาจมีเรื่องเข้าใจผิดจากบุคคลที่3หรือเรื่องเก่าๆถูกขุดคุ้ยขึ้นมาเป็นประเด็น ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกันในวันนี้ สุขภาพ กาย ระวังอุบัติเหตุจากความร้อน ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก หรืออาการปวดศีรษะ ไมเกรน ความดันโลหิตสูง ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ใจ จิตใจร้อนรวน หงุดหงิดง่าย อารมณ์ขึ้นลงไม่แน่นอน รู้สึกอึดอัด กังวลใจกับเรื่องรอบตัว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคืออารมณ์ของคุณเอง และการปะทะกับผู้มีอำนาจ ความใจร้อนจะทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ การเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดคือ การตั้งสติและยอมรับความล่าช้า คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ให้เน้นการตั้งรับมากกว่ารุก รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นให้มาก ลดทิฐิของตัวเองลง ตรวจสอบเอกสารซ้ำหลายๆ รอบ หากต้องเจรจาให้เน้นการประนีประนอม การเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นเด็ดขาด หากมีปัญหาให้ปรึกษาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ ความรัก หากรู้สึกหงุดหงิดให้แยกตัวออกมาอยู่เงียบๆก่อน อย่าเพิ่งรีบเคลียร์ปัญหาในขณะที่อารมณ์ยังร้อนอยู่ ให้เวลากับตัวเอง